เผยถึงสุขภาพของท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชระวิวัชรวงศ์น้องชายท่านอ้นเดินทางกลับประเทศไทยครั้งแรกอีกคน หลังจาก เฟซบุ๊ก วรรณสารนานวม โพสต์ข้อความและภาพว่าฝันที่เป็นจริง ท่านอ่องได้กลับไทยครั้งแรกอีกคนสองพี่น้องท่านอ้นและท่านอ่องได้อยู่ด้วยกันในประเทศไทยครั้งแรก ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชระวิวัชรวงศ์ตั้งใจมานาน ว่าจะมาไหว้เสด็จทวดที่ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้อยากเรียนหมอเพื่อช่วยเหลือคนยากจน ไหว้เสด็จปู่รอเก้าที่โรงพยาบาลศิริราช และมาเที่ยว และก็มารับท่านอ้นกลับสหรัฐอเมริกาด้วยกัน ท่านอ้นเลยเลื่อนเดินทางกลับ เพื่อพาเที่ยวก่อน เมื่อวานได้ไปอยุธยามาแล้ว วันนี้มาที่โรงพยาบาลศิริราช เพื่อไหว้กรมหลวงสงขลานครินทร์สมเด็จย่า และรัชกาลที่เก้า ทั้งนี้ท่านอ่องมีความตั้งใจอย่างสูงที่จะมากราบถวายราชสักการะ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผู้ทรงเป็นทูลกระหม่อมทวด และสมเด็จทวด โดยทั้งสองพระองค์เป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านอ่องเรียนวิชาแพทย์ เพื่อรักษาผู้ป่วย ดังพระราชปณิธานของสมเด็จทวด คือขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ล่าสุดหลายคนต่างเข้ามาสอบถามถึงสุขภาพของท่านอ่อง หลังเห็นใบหน้าที่เปลี่ยนไป โดยท่านอ่องได้เผยว่า เมื่อหลายปีก่อนมีเนื้องอกในสมองที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ได้ผ่าออกมาแล้ว มันไปกดทับการขยับของใบหน้า เพราะฉะนั้นเลยทำให้เวลาพูดหรือเวลาคุยทำให้ใบหน้ามีอาการเบี้ยวเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตาม ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ